ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์จากที่ ผมฉีดทุเรียนไปนะครับเพื่อนสมาชิกสังเกตใบทุเรียนนะครับ ใบแก่ทุเรียนของผมร่วงครับ ครับ ครับร่วงร่วงเหลืองแล้วก็ร่วงครับบนต้นที่ใบแก่ๆก็จะร่วงครับพอมาดูที่ยอดเพื่อนสมาชิกลองสังเกตดูว่า ยอดเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกเคยเคยเจอหรือเคยมีไหมครับเนี่ย นี่ครับนะครับเป็นประมาณนี้ เนี่ยใบเลี้ยงใบนะครับใบเลี้ยงใบร่วง นะครับใบเลี้ยงใบร่วงเป็นเพราะอะไร นะครับ ยอดตัวนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับดูเหมือนจะถอดยอดแต่ว่ายอดเขาไม่เดิน ใบมันจะเล็กๆครับใบมันจะเล็กๆแสดงอาการขาดธาตุสังกะสีไปในตัวด้วยนะครับแต่ว่าใบที่เขาที่เขาเลี้ยงใบก็ดีนะครับในเรื่องของที่เป็นใบคู่ตัวนี้ก็ดี มันจะร่วงครับ เป็นเป็นเป็นต้นนี้นะครับดูนะครับ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ ครับ ใบข้างๆนี่ครับเนี่ยมันจะร่วงครับ ครับมันจะร่วงนะมันจะคือใบมันจะเป็นออกเป็นแฉกครบนะครับแต่ว่ามันร่วงนะครับที่เป็นยอด อ่อนใบอ่อนหรือว่า ยอดใบดาบหางปลาทูนะครับ มันมักจะจะร่วงแล้วเป็นยอดเป็นยอดประมาณนี้หมายถึงยอดมันไม่เดินนะครับ ถ้ายอดไม่เดินอย่างนี้นะครับมีอยู่หลายสาเหตุนะครับ หลายสาเหตุ ประเด็นที่หนึ่งนะครับเพลี้ยลงนะครับเพลี้ยลงก็จะเป็นอาการลักษณะแบบนี้เช่นกันนะครับมันก็จะมากินตรงยอดนี้นะครับดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ทำให้ใบเลี้ยงใบหรือว่ายอดใบนะครับมันจะร่วงไปนะครับ ก็ต้องถาม ตัวเองก่อนว่า ย้อนหลังไปหนึ่งสัปดาห์เราได้ฉีดยาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ กำจัดเพลี้ยหรือยังนะครับถ้าสมมุติว่าเราฉีดไปแล้วนะครับเราฉีดยังไม่นานนะครับเราก็ตัดประเด็นนี้ไปได้ก็แสดงว่าเป็นประเด็นอื่นนะครับ ประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สองเราฉีด พวกสารเคมีนะครับอาหารทางใบ อะไรไปบ้างนะครับเมื่อย้อนไปหนึ่งสัปดาห์ย้อนหลังไปหนึ่งสัปดาห์เช่นกันนะครับย้อนหลังไปหนึ่งสัปดาห์เช่นกัน ในส่วนของผมนี้นะครับที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่ไป สัมมนาที่เพชรบุรีนะครับวันที่สิบหกนะครับผมได้ฉีดนะครับผมได้ฉีด วันที่สิบหกนับมาถึงวันนี้วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับก็สัปดาห์ สัปดาห์เศษๆนะครับ นะครับผลปรากฏผมกลับมาผมมาสังเกตดูเอ๊ยยอดมันทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ ผลปรากฏว่าแล้วผมก็ไปศึกษานะครับแล้วก็ไปถาม เซียนทุเรียนจันทร์นะครับ ก็ตรงกับที่ผมทำก็เลยมาแชร์มาไขข้อข้องใจว่ายอดเป็นแบบนี้เพราะอะไร ที่ยอดของผมเป็นแบบนี้นะครับ ผมฉีดยาเพลี้ยไปห้าวันที่แล้วนะครับก็ผมก็ตัดปัญหาในเรื่องของเพลี้ยลงนะครับเพราะว่าต้นอื่นๆนะครับ ดูอาการแล้วมันจะไม่มีปัญหานะครับ พอเป็นยอดอ่อนนะครับถ้าถ้าเป็นยอดอ่อนอย่างนี้พอพอเห็นแบบนี้ ผมก็เลยไปเขียนที่ผมก็เลยไปดูที่ผมเขียนไว้นะครับย้อนหลังหนึ่งสัปดาห์ปรากฏว่า มันก็ตรงกับหลักวิชาการนะครับแล้วก็ตรงกับที่เซียนทุเรียนจันทบุรีบอกว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ เป็นฉีด สารเคมีผมก็ไปดูว่าสารเคมีตัวไหนมันเป็นอุปสรรคซึ่งวันที่สิบหกผม ใส่สาหร่ายทะเล ยี่สิบซีซีแล้วก็อะมิโน ยี่สิบซีซีบวกกับแมกนีเซียม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ สิบซีซีนะครับผมใส่แมกนีเซียมนะครับผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลว่าแมกนีเซียมมันมีปฏิกิริยาแบบไหนอย่างไรถ้ากรณีเราใส่ ที่เป็นมีธาตุอาหารเข้มข้นนะครับ ถือว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ย ปรากฏว่าแมกนีเซียมนั้นนะครับมันเหมาะสำหรับการฉีดใส่ใบทุเรียนที่เป็นกรณีแบบนี้นะครับเป็นใบอ่อนย้อนลงมาเป็นใบเพย้อนลงมาเป็นใบแก่นะครับจะเหมาะสำหรับในการฉีดแมกนีเซียมนะครับแต่ถ้ากรณีโดนโดนที่ยอดอ่อนนะครับยอดเขาจะเหมือนกับโดนบล็อกไว้นะครับก็คือเร่งเขาแก่นะครับในเมื่อเขารับสารเข้มข้นไม่ไหวนะครับเนี่ยนี่เพื่อนสมาชิกยังยังเห็นค้างอยู่นะครับนี่แป๊บนึงเนี่ยมันจะร่วงนะครับมันจะร่วงประมาณนี้เนี่ย ขับใบเลี้ยงใบหรือพวกกลีบมันจะร่วงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการเร่งแก่เร่งแก่ไม่ได้หมายถึงว่าเร่งเขาไม่ได้มีวัตถุประสงค์เร่งยอดแบบนี้ให้แก่นะครับ แต่เรา ฉีดใส่ยอดที่มันเป็นใบดาบด้วยมันก็เลยมีปัญหานะครับเนี่ยมันกลายกลายเป็นรับสารเคมีเยอะมันก็เลยร่วงนะครับ แต่แมกนีเซียมเนี่ยเขาใช้สำหรับเร่งใบให้มันแก่เช่นกรณีเวลาเขาทำดอกทำผล นะครับและบังเอิญมันมีใบอ่อนอย่างเงี้ยนะครับใบอ่อนออกมาเงี้ย ธาตุอาหาร เขาก็จะวิ่งมาเลี้ยงที่ยอดที่ใบจะทำให้ธาตุอาหารไม่ไปเลี้ยงที่ เนื้อของทุเรียนนะครับ หรือพูทุเรียนนะครับมันจะทำให้ทุเรียนนั้นอาจจะเป็นเต่าเผาหรืออาจจะเป็นทุเรียนอาจจะ พูแฟบอย่างนี้เป็นต้นเขาจึงพยายามฉีดแมกนีเซียมขนาดที่เป็นเปอร์เซ็นต์สูงใส่ใบพวกใบอ่อนนะครับเร่งแก่นั่นเองนะครับเร่งแก่เร่งให้ใบเขาแก่ เพื่อเพื่อที่จะทำให้เขาสังเคราะห์แสงได้โดยเร็วแล้วก็ หลีกเลี่ยงในการดึงธาตุอาหารแย่งกับภูทุเรียน หรือที่เป็นเม็ดทุเรียนก็ดี เป็นเนื้อเนื้อเยื่อทุเรียนก็ดี อันนั้นคือวัตถุประสงค์นะครับ แต่ไปดูที่ข้างขวดนะครับ เขาไม่ได้เขียนอธิบายไว้นะครับ ว่าจะต้องฉีดใส่ใบแบบไหนอย่างไรต้องอาศัยประสบการณ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เลยมาแชร์เพื่อนสมาชิกว่า ถ้ากรณีเราผสมธาตุอาหารที่เป็นธาตุเดี่ยวนะครับธาตุเดี่ยวที่มีธาตุแมกนีเซียมสูงนะครับอพอไปเจอดอก เอ้ยไม่ใช่ดอกไปเจอยอดนะครับ ไปเจอยอด มันก็จะมีเป็นเป็นลักษณะยอดไม่เดินอย่างนี้นะครับเนี่ย ผมสังเกตดูก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแมกนีเซียมอย่าง สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่มันผสมอยู่กับ ธาตุอาหารรองเสริมมีผลไหมไม่มีครับ อันนั้นเป็นลักษณะการ การเป็นในลักษณะที่ว่าเพื่อไม่ให้มันขาดเพื่อเป็นการป้องกันแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นธาตุเดี่ยวที่เปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับสูงๆ พอสูงๆไปก็ เพื่อที่จะเอาไปแก้ไขที่ทุเรียนขาดธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาดธาตุแมกนีเซียม หรือไม่ว่าเพื่อที่จะบล็อกใบนะครับ ให้มันเขียวเร็วแก่เร็วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะมีผล ทำให้ ใบทุเรียนนั้น หยุดในการขยายใบนะครับ ขยายใบใบมันจะเล็กมันจะแคบ เพราะว่าเร่งแก่นะครับแมกนีเซียมเป็น สารที่เร่งแก่นะครับทำให้ใบนั้นมันเขียวเข้มเร็วนะครับ แล้วก็แก่เร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไปเจอยอดมันจะเจอออกอาการแบบนี้นะครับ ออกอาการอย่างนี้ นะครับเนี่ยออกอาการแบบใบเลี้ยงใบมันจะหลุดนะครับ มันก็สุดท้ายมันก็จะเหลือแบบเหมือนเป็นก้านธูปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือในกรณีที่สวนผมนะครับ ประเด็นที่สามนะครับที่เป็นยอดแบบนี้ก็มีโอกาสได้เช่นกันเป็นเชื้อรานะครับ ถ้าเป็นเชื้อรายอดพวกนี้มันไม่เดินมันก็ร่วงเช่นกันนะครับ หลักๆเท่าที่ผมสังเกตมันจะมีอยู่สามประเด็นนะครับในเรื่องของยอดที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นยอดเป็นก้านธูปอย่างนี้นะครับหนึ่งในเรื่องของ เพลี้ยลงเพลี้ยไฟนะครับ มันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ แล้วมันก็จะร่วงสองในเรื่องของโดนสารเคมีเยอะบางทีไปเจอสารจับใบก็เป็นนะครับ สารจับใบขอเป็นสารเคมีที่แบบเกินโดสเข้มข้นอ่ะมัน ส่วนมากมันมักจะเป็นนะครับ หรือกรณีที่เป็นสารเคมีที่เป็น แมกนีเซียมในกรณีของผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือข้อที่สองส่วนข้อที่สามเชื้อราเข้าครับ เชื้อราเข้าทางทางนี้นะครับทางทางยอดทางใบนี้แหละครับ มันก็จะดำๆนะครับแล้วก็จะ ร่วงไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่จะแชร์ให้เพื่อน สมาชิก ได้รับทราบนะครับสำหรับเช้านี้ในเรื่องของยอดใบที่ไม่เดินนะครับ แล้วนะครับวันวาน วันวานตอนเช้าผมฉีดผมฉีดตัวนี้เข้าไปนะครับ ฉีดที่ผมลงคลิปเมื่อวานนะครับ ผมมาดูตอนเช้าใบมันก็เริ่มกลางนะครับ กลางแล้วก็ใหญ่คลี่ใหญ่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องของผมผสม อะมิโนนะครับบวกสาหร่ายทะเล แล้วก็บวกซิงค์ซิงค์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซิงค์สังกะสีนะครับคราบสีขาวๆยังเห็นอยู่นะครับเนี่ยคราบขาวๆยังค้างคาอยู่ ผลปรากฏว่าเดินดูนะครับตามต้นที่ผมฉีดนะครับใบจะขยายใหญ่ ใหญ่ขึ้นสองใบชูชันนะครับเนี่ยใบประมาณนี้นะครับก็จะใบชูชันใบใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยดูภาพรวมใบมันจะขยายกลางขึ้นนะครับจากการที่มัน คือมัน คือมันไม่ใหญ่แล้วมันก็ไม่กลางเต็มที่พอฉีดฮอร์โมนสาหร่ายทะเลและบวก ซิงค์ ซิงค์เดี่ยวนะครับซิงค์เดี่ยว สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใส่ไป สิบซีซีนะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเมื่อวานนี้นะครับส่วน สาหร่ายทะเล ยี่สิบซีซีแล้วก็อะมิโน ยี่สิบซีซีพอมาดูนะครับ ยอดใบจะคลี่กลางนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะใบอ่อนนะครับจะคลี่กลางไม่มีผลนะครับไม่มีผลใดๆที่ทำให้ใบบิดใบงอใบกรอบใบอะไรนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่ที่เห็นผลโอเคชัดเจนก็เลยมาบอกเพื่อนสมาชิกไปดูต้นอื่นๆนะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นดูใบอ่อนไหมครับมันจะลักษณะ คลี่กลางถามว่ามันทำไมคลี่กลางผิดปกติ ของวันวานเนื่องจากว่าซิงค์เนี่ยมันเป็นธาตุที่เสริมสร้าง ทำให้ทุเรียน มีการหายใจได้ดีนะครับนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองทำให้ สามารถที่จะปรับสภาพอากาศไม่ว่าจะร้อนจัดเย็นจัดหนาวจัดนะครับ เป็นการปรับความสมดุลนะครับให้กับต้นพืชนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือขยายเซลล์ใบพวกนี้แหละครับทำให้มีการ หายใจหรือ ช่วย ส่งเสริมในการสังเคราะห์แสงของพืชได้ดีนะครับนั่นคือ ธาตุซิงค์นะครับธาตุซิงค์ที่มีคุณประโยชน์ต่อพืชมันก็เลยดูเหมือนกับมีความต่างนะครับมีความต่างทุกต้นนะครับ ต้นข้างๆนี้ก็เหมือนกันมีความต่างนะครับเห็นไหมครับใบแก่มันจะไม่มีผลอะไรนะครับมันก็จะมีผลกับใบอ่อนเห็นไหมครับมันก็จะกลางใหญ่พอสมควรนะครับ ต้นนี้เป็น นี่ครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับต้น ต้นนี้นะเป็นหมอนทองตอนแรกผมเข้าใจนึกว่าหลงนะครับพอมาดูเป็นหมอนทองนะครับ ใบพวกนี้นะครับที่เป็นใบแก่พวกนี้มันเป็นเทาๆเนี่ยมันมาจากร้านนะครับน่าจะเป็นลายแดงลงนะครับ แต่ก็รอให้เขาร่วงเพราะว่ามาแล้วผมก็ฉีดยาเรียบร้อยแล้วก็รอให้เขาแก่แล้วก็ร่วงไปแล้วก็รอยอดใบใหม่พอดีเห็นต้นสวยนะครับต้นมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับประมาณนั้นนะครับในเรื่องที่จะมาแชร์ในเรื่องของการ หลีกเลี่ยงธาตุแมกนีเซียมนะครับใส่ยอด หางปลาทู นะครับแล้วก็เสริมเติมซิงค์เพื่อช่วยในการหายใจ ในใบพืชก็ คงจะมีประมาณนี้ที่เป็นสาระที่จะมาแชร์บอกให้เพื่อนสมาชิกสำหรับเช้านี้ก็คงจะฝากเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งก็แล้วกันอยู่ใกล้ๆมองเห็นเป็นหลงลับแลครับ เห็นไหมครับใบมันก็จะ ดูไกลๆเลยเห็นไหมครับ ใบมันจะใหญ่นะครับใบมันจะใหญ่ใบมันจะกลางนะครับโดยเฉพาะที่เป็นใบอ่อนนะครับ นะครับมันจะชูชันแล้วมันก็นิ่มนะครับนิ่มนุ่มใบมันก็จะตื่นตัวชูชันตื่นตัวนะครับ เนี่ยเห็นไหมแค่ไม่ได้ฉีดแค่ห้าวันเองนะครับเนี่ยแมลงก็ยังกินนะครับเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะฉีดนะครับเป็นวัน ครบพอดีนี่เห็นไหมครับเนี่ยอืมถ้าไม่สังเกตเนี่ยเห็นไหมครับ เย็นนี้เจอแน่นอนในเรื่องของแลมด้าไซฮาโลทีนนะครับผมเตรียมไว้แล้วนะครับว่าเย็นนี้ต้องต้องพอดีไม่เห็นลักษณะนี้นะครับแล้วมันกินครับถ้ารักษายอดใบไม่ได้โดนนะครับเนี่ยโดนเลยใบเราเสียหมดนี่ครับเหมือนกันอย่างเงี้ยน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับเนี่ยเสียเลยนะครับถ้าไม่มาถ่ายก็ไม่เห็นตัวมันนะครับเนี่ย ก็เย็นนี้นะครับก็พยายาม หมั่นดูแลใบทุเรียนนะครับในช่วง เช้าๆนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงเย็นนะครับก็หมั่นดู ว่าใบมันมีปัญหาไหมนะครับถ้ามีปัญหาก็แสดงว่าสารเคมีที่เราฉีดไปเนี่ย อายุของสารเคมีมันน่าจะหมดนะครับหรือเจือจางไปพวก แมลงมันจึงไม่กลัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ฉีดซ้ำได้เลยไม่ว่าจะห่างกันห้าวันหรือเจ็ดวันนะครับอยู่ที่อยู่ที่ผลปรากฏของใบทุเรียนและยอดยอดทุเรียนนะครับบางทีอาจจะไม่ต้องทิ้งว่าโอ้สิบวันค่อยฉีดสิบห้าวันค่อยฉีดไม่ใช่นะครับไม่ใช่เพราะว่าสารเคมีที่เราฉีดลงไปความเข้มข้นต่างกันนะครับแล้วก็อายุของสารเคมีมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นดูที่ใบดูที่แมลงว่ามันมากินแล้วหรือยังแล้วออกอาการแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับใบทุเรียนอย่างนี้เป็นต้นก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับเช้านี้ ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับมีความสุขกับการปลูกทุเรียนไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ